สวัสดีค่ะเบล่าค่ะโอ๊คครับสนุกนี้นะอากาศก็ร้อนนิดนึงฝนก็จะตกอะไรอย่างนี้ก็จะเสื้อผ้าก็จะสบายสบายหน่อยไม่ได้แบบผิ้วๆหน่อยตัวใหญ่ๆหน่อยใช่ใช่จะเป็นแบบออกแนวเท่ๆอย่างนี้แฟชั่นแฟชั่นหน่อยค่ะสําหรับแคลปปกนี้ก็เป็นเฉพาะกิจค่ะสําหรับบุคเทพสนิวาสองเลยได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นภาพยนตร์นะคะที่ทุกคนใกล้จะได้ชมกันแล้วนะคะเพราะว่าภายในเดือนกรกฎา,าคมนี้ก็อยากให้แฟนๆไปดูกันเนาะรอซัพพอร์ตพวกเราด้วยรอซัพพอร์ตหนังไทยค่ะ คนอาจจะเข้าใจผิดวา่ามันเป็นการแบบเอาละครมาทําเป็นหนังหรือเปล่าแต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าทาง GDS เนี่ยเขาเขียนบทขึ้นมาใหม่เลยลเรื่องเราก็จะเป็นเรื่องความรักเนี่ยแหละครับแต่จะมีมุมมองหลายๆมุมมองที่แบบสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็มีความเป็นไทยในสำหรับหนังเรื่องนี้ครับก็อินสปายมาจากประวัติศาสตร์นะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรที่อยู่ในยุคนั้น <laughs> พ <th i> ี่ก็ทำงานเก่งนะแล้วก็มีมุมมองอะไรที่แบบเป็นคอมเมดีท้ที่ที่เราเราคิดไม่ถึงบางทีให้เราแสดงประมาณนี้แต่ก็ออกมาแล้วตลกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือเขามีภาพในหัวที่ชัดเจนมากอะคะ่ะเหมือนถ่ายโฆษณานเลยเอาจริงคือแบบมีสตรอรี่บอร์ดมีอะไรอย่างเง <s> ี้ยคือแบบพร้อมมากแล้วก็คือทีมใหญ่มาก <S <s อันนี้คือทีมงานเยอะมากๆเหมือน<ช>รวมตัวคนทั้งบริษัทมาทำเลย ถึงในแง่ก็ว่านักแสดงมาทํางานนะสนุกแต่ว่าเวลาเซตจริงๆแล้ว,วไม่สนุกเพราะว่าคนเยอะแล้วอากาศร้อนแล้วต้องแบบเสื้อผ้าก็ต้องได้ด้วยเหงื่อก็ต้องซับอะไรอย่างเงี้ยบางวันเวลแบบใช้คาว่าเปลี่ยนชุดตัวขาดทุกคนเพราะว่ามันเปลี่ยนวันก็เยอะอ,อแล้วก็ด้วยความที่เป็นชุดไทยใช้เวลานุ่งเยอะแล้วก็ความประณีตอะไรต่างๆ<ช>ด้วยค่ะอืม เสื้อนี่เปื่อยหมดเลยเสื้อพี่อ่ะเสื้อพี่โป้เคยจะแกล้งผ่านอะใช่ลายจนมันยุ่ยอ่ะเพราะมันเปียกแล้วก็ร้อนแล้วก็เดี๋ยวถอดเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยใช้คําว่าเสื้อสู้ชีวิตมากเราอ่ะสองคนจะได้เจอกับน้องไอซ์ค่อนข้างเยอะไอซ์พาลิสเป็นเหมือนแก๊งกันไอซ์เบลพี่อะไรเงี้ยก็ทำภารกิจกันแต่ว่าเจออกันบ่ยใช่แล้วก็ยังมีนักแสดงคนอื่นๆด้วยมีเขาได้เจอพี่ปุ๊กกี้ ใช่ไหมส่วนพี่ก็เจอพี่บ๊อบบี้พี่จะมาทางนี้อะไรอย่างนี้ครับมีพี่กิกสุวจะมีในตำนานของพวกเราด้วยนะคะมันมากพี่ร์มไม่อยู่วันที่เรถ่ายรอดูต้องรอดูฉากนี้ฉากนี้ที่เข้าด้วยกันเรียกว่าทุกดอกเลยดี่ผมเป็นคนที่อินพอไว้ได้ในเรื่องนะหมายถึงว่าบทไม่บทที่มันจะแบบไปได้เรื่อยๆไงคือ แต่คนนี้เขาจะค่อนข้างที่จะต้องเป็นผู้หญิง <keep. S 2> ใช่เขาก็จะยิ้มพรวยากหน่อยเพราะมันจะมีความแบบนิ่งๆผมก็จะแบบเล่นต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เล่นนอกบทท้ายๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับของพี่โบคือไหลไปเรื่อยได้แต่ของเบลนะต้องเล่นให้น้อยแต่เล่นให้คม,มคนลำแบบ S <S เราเรารู้สึกว่ามันเป็น energy ใหม่ๆของการทํางานด้วยกันแบบนี้คือด้วยความที่อันนี้มันเป็นภาพยนตร์ด้วยแหละวิธีการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนบิดไปนิดนึงมันรู้สึกแบบเออสนุกแล้วก็เหมือนเราเรามีประสบการณ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยด้วยกันเบลก็โอเคก็ทํางานวันแรกกับวันนี้ก็วันแรกมันไม่ค่อยโอเคอะไรอะยังไม่รู้จักกันไงตอพเจหนัละครนะก็ยังแบบยังไม่สนิทกันจะมีระวังเดี๋ยวาังไฟเบลนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทางานด้วยกันบ่อยๆจนทุกวันนี้ก็ แคปปี้ร <anything. S 1> ก็เป็นคนทำงานที่จริงจังเต็มที่แล้วก็เป็นคนน่ารักด้วย่ะคก็จะเรียกแบบพ่อพ่อเราก็เลยแม่ก็เล่นพมลิขิตแล้วเหมือนกับมีลูกแล้วไงฮะลูกโตแล้วแล้วก็ บางทีก่อน<ม>ที่จะเข้าฉากที่จะต้องเป็นรับบทคุณพ่อกอ็จะเรียกพ่ออ,อืม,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 มจะจะเล่นกันสองคนแต่ <จะ S 1> ทำนอ<ล>ง,ง,งท้ายก็ค <ๆ S 2> <ๆ S 1> ือ ยังไงก็ฝากบุเพสันิวาสอด้วยนะคะคจะเป็นชาติพบต่อไปอของพี่หมื่นกับแม่หญิงกระเกตค่ะอยากให้ติดตามว่าความรักของเราในชาตินี้จะเป็นยังไงมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะมากๆแน่นอน,นะคะ่ะแค่คาแรคเตอร์เราก็เซอร์ไพรส์แล้วว่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ฝากแพ่ปกนี้ด้วยะคะ่ะฉบับเดือนมิถุนายนนะคะมิถุนายนก็อุดหนุนแพรวกรกฎาคมอุดหนุนบุเพสันิวาสองนะคะบ๊ายบายค่ะ